บางครั้งการทำอะไรคนเดียวเป็นประจำ ก็เหมือนเป็นเครื่องลับคมสัญชาตญาณของตัวเอง ต้องตัดสินใจ ต้องเลือก ต้องเสี่ยง ต้องเชื่อมั่น ต้องกล้า และต้องยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่คุณเชื่อไหม จังหวะการเต้นของหัวใจที่มาจากความกลัว กับจังหวะการเต้นของหัวใจที่มาจากความท้าทาย มันคนละจังหวะกันเลยนะ บ่อยครั้งที่เราอาจจะประเมินศักยภาพตัวเองต่ำไป จนลดทอนกระบวนการเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปอีกจุดหนึ่งของการเติบโต ก็มีบ้างที่รู้สึกกลัว และบ่อยครั้งที่รู้สึกท้าทาย ทั้งสองสิ่งนี้อาจเกิดจากทัศนคติของเราที่มีต่อโลก และประสบการณ์ในอดีตที่เคยผ่านมา แต่ก็ใช่ว่าเราจะตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างจากประสบการณ์ในอดีต ชีวิตแห่งการค้นพบนั้นเย้ายวนยิ่งกว่าชีวิตที่อยู่ด้วยข้อสมมติฐาน วางโจทย์ให้เราได้ก้าวต่อไป ผลักดันตัวเองสู่อะไรที่ไม่คาดคิด แล้วก็ผจญภัยต่อไป